เนี่ยครับเห็นไหม เนี่ยครับเห็นไหมอ่าเนี่ยผมปิดไว้ก่อนเพื่อความปลอดภัย ของอุปกรณ์
ไอ้ตังถือก่อนดิ
อ่ะลองลองถ่ายเข้ามาดู
เออถือถ่ายก่อนดิตัวไหน
โอ้มันก็มองไม่เห็นนะดิ
นี่ครับ
นี่ก็มิดเลยเนี่ย
อ๋ออ๋อตัวถุงแดงนั่นนะ
ใช่ใช่ใช่พี่มีทั้งหมดหนึ่งสองสามสี่ห้าตัว ผมเรียกงี้นะครับตัวแรกสุดตัวแรกสุดนะถักจากฝั่งซ้ายนะก็คือตัวอุปกรณ์ด้านบนสุด
ตัวด้านตัวทิศนี้นะ
ใช่เหมือนเราเขียนเลขครับหนึ่งสองสามสี่ห้า
อ่าครับ เรียงไปหน้าอ่า
ก็คือตัวบนสุด
ตัวบน
ก็คือ เอช ดี เอ็ม ไอ แล้วก็รองลงมาตัวที่สองนะครับก็คือไอตัว processing unit ของ ตัว C part นะครับ และรองลงมาอีกตัวหนึ่งตัวนี้เป็น processing unit ของทางตัว multi beam ลงมาอีกตัวหนึ่งนะครับเป็นคอมพิวเตอร์ สวิตช์ตัวสุดท้ายเป็นของ hub ที่อยู่ข้างล่างสุดมันจะมี hub อยู่ตัวหนึ่งอยู่ข้างล่างสุดเผื่อว่าเราเนี่ยไปเอาคอมพิวเตอร์ที่เป็นตัวแล็ปท็อปมาต่อมาดึงข้อมูลเราจะได้ไม่ต้องมาคอยชักสายข้างหลังนะครับ โอเคเราจะมาเปิดไล่เลยนะครับก็เปิดไปเลยหนึ่งสอง สามสี่ ห้า ห้าตัวเปิดเรียบร้อย
ไอ้ตัวนี้ถ้าเราเปิดไว้เลยได้ไหม
คือเปิดเปิดไว้ก็ได้แต่ผมอะกลัวว่าวันหนึ่งวันใดมันเกิดมีอะไรขึ้นมาไฟกระชากทะลุ ยู พี เอส ขึ้นมามันก็มาปลั๊กเลยมาอุปกรณ์เลย ถ้า safety เราก็ปิดไว้หน่อยก็ดีอืม แล้วสายเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ช่างไฟเรือเขาจะมาจัดให้อีกทีนึงให้มันดูดีกว่านี้นะครับพี่เวลาเราดึงเข้าดึงออกตัวคอมพิวเตอร์มันจะได้ไม่ติดไม่ขัด
เออกระชากไปกระชากมา
นะครับโอเค
อันนี้เรื่องเรื่องสายนิดนึงนะครับเอิญก่อนหน้านี้มีสายค้างมากเวลาจับแล้วสายมันจะหลุด
ไป
ก็เลยว่าถ้าเราจัดสายจัดอะไรมีอะไรที่มาลองดูสายก่อนเวลามีปัญหาเนี่ยเอาสายให้แน่นๆก่อน เวลาถอดเข้าถอดออกส่วนมากจะเจอตรงนี้เจอสายรอบ
ดึงไปดึงมา
ใช่พี่สายลงสายแลน
อืม
เราเสียบนะครับมันเสียบไว้มันจะไม่สุดไงเราไม่เห็นไง
เปิดจอหน่อยพี่ มีไฟที่จอหรือยังเช็ค
ตอนนี้ไม่มีเกี่ยวล็อกอะไร มีครับแต่ว่า
แล้วอะไร ยู พี เอส ไปแล้ว
ไม่มีไฟมาที่นี่ ทำไมเนาะ
พี่ก็